60 ปีที่พากเพียรสู่วันเกษียณที่ภาคภูมิ ประวัติ นางสาวเพ็ญแก้วดงโย รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอเกษตรวิสัย เกิดเมื่อวันที่ 28 มีนาคม 2507 ณ บ้านเลขที่ 62 หมู่ที่ 8 ตำบลเกษตรวิสัย อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ด ประวัติการศึกษา จบการศึกษาระดับประถมศึกษา พ.ศ. 2514 ป.1 ถึง ป.7 โรงเรียนบ้านเกษตรวิสัย ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น พ.ศ. 2517 โรงเรียนจันทรุเบกษาอนุสรณ์ ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพเบื้องต้น วิทยาลัยเกษตรกรรมร้อยเอ็ด อำเภอธวัชบุรี จังหวัดร้อยเอ็ด ปี พ.ศ. 2529 ประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง วิชาเอกเกษตรกรรมทั่วไป วิทยาลัยเกษตรสุรินทร์ ปี พ.ศ. 2531 ปริญญาตรี วทบ.วิชาเอก เทคโนโลยีการเกษตร วิทยาลัยครูบุรีรัมย์ ปี พ.ศ. 2541 ปริญญาตรี คบ.วิชาเอกสังคมศึกษา สถาบันราชภัฏบุรีรัมย์ ปี พ.ศ. 2549 ปริญญาโท สสม.วิชาเอกรัฐศาสตร์การปกครอง มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย ปี พ.ศ. 2554 ปริญญาโท สสม.วิชาเอก การบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ประวัติการทำงาน สมัครเป็นวิทยากรวิชาชีพการเพาะเห็ดให้กับสำนักงานกศน.จังหวัดร้อยเอ็ด เป็นครูประจำกลุ่มสอนสายสามัญ กศน.อำเภอเกษตรวิสัย เป็นครูสรช.กศน.อำเภอเกษตรวิสัย และเป็นครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน กศน.อำเภอปทุมรัฐ พ.ศ. 2551 ครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านโนนสว่าง ตำบลโนนค้อ อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานี พ.ศ. 2555 ครูชำนาญการ กศน.อำเภอปทุมรัฐ สำนักงานกศน.จังหวัดร้อยเอ็ด พ.ศ. 2557 ครูชำนาญการ กศน.อำเภอเกษตรวิสัย สำนักงานกศน.จังหวัดร้อยเอ็ด พ.ศ. 2560 ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองจันทร์ สำนักงานกศน.จังหวัดศรีสะเกษ ปัจจุบัน ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมยวดี ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอเมยวดี รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอเกษตรวิสัย สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดร้อยเอ็ด กรมส่งเสริมการเรียนรู้กระทรวงศึกษาธิการ ผลงานที่ภาคภูมิใจ ได้รับรางวัลชนะเลิศผลิตภัณฑ์การสานตะกร้าจากเส้นหวายเทียม จากสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดร้อยเอ็ด และได้รับการคัดเลือกระดับประเทศเพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชนต้นแบบ 3 ระยะของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ภายใต้ชื่อผลิตภัณฑ์การสานตะกร้าจากเส้นหวายเทียม ในการรับราชการของนางสาวเพ็ญแก้วดงโย รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอเกษตรวิสัย ได้ใช้ความมุมานะพยายามเพื่อความก้าวหน้าในชีวิตราชการ ตั้งแต่สอบเข้าบรรจุรับราชการครั้งแรกจนถึงปัจจุบัน ได้ยึดมั่นและถือปฏิบัติตามกฎระเบียบข้อบังคับของหน่วยงานราชการอย่างเคร่งครัด มีความซื่อสัตย์ มีความพยายามตั้งใจในการทำงานให้ประสบความสำเร็จ และเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่ผู้ใต้บังคับบัญชา
ในวันนี้เป็นวันที่สำคัญของท่านผู้อำนวยการเพ็ญแก้วดงโย รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอเกษตรวิสัยนะครับ ที่เราทุกคนมาร่วมกันเพื่อที่จะดูแลท่านและก็ส่งท่านเข้าสู่เวลาทองแห่งชีวิต ก็คือวันเกษียณอายุราชการนะครับ หลังจากที่ท่านได้ทุ่มเททุกอย่างทั้งแรงกายแรงใจและก็แรงศรัทธาให้แก่อำเภอเกษตรวิสัยโดยเฉพาะท่านอยู่สกร.อำเภอเกษตรวิสัยมาตั้งแต่ตำแหน่งเป็นครูประจำกลุ่มครูอาสาสมัคร และก็มาอยู่ตำแหน่งผู้อำนวยการนะครับท่านได้ทำคุณงามความดีไว้กับอำเภอเกษตรวิสัย ซึ่งเป็นบ้านเกิดของท่านเอง และก็อยู่ดูแลเพื่อนฝูงนะครับ ที่อยู่ด้วยกันจนสุดท้ายแห่งวัยราชการก็คือวัยเกษียณอายุ ทุกท่านก็คงจะเห็นผลงานของท่านที่เกิดขึ้น และก็คงตราตรึงไว้ สิ่งที่ท่านทำไว้ก็คือสิ่งที่ฝากไว้ให้แก่สกร.ระดับอำเภอเกษตรวิสัย ณ วันนี้เวลานี้ท่านได้ทำหน้าที่ของท่านได้อย่างสมบูรณ์แบบ วันนี้ท่านก็คงต้องได้ เกษียณอายุราชการและก็ไปสู่เวลาที่ท่านต้องทำงานโดยอิสระในฐานะเป็นประชาชนคนหนึ่งที่ดูแลการศึกษา ทุกอย่างที่เกิดขึ้นทุกอย่างที่มี ผมเชื่อมั่นว่า ทุกท่านที่อยู่กศน.นะครับ มีจิตใจที่เป็น ผู้มี จิตบริการและก็มีความตั้งใจ ที่จะพัฒนาลูกหลานของเรานะครับก็คงฝากความระลึกถึงและก็ความ หวังดีขอให้เป็น เพชรเม็ดงามในอำเภอเกษตรวิสัย ที่ต้องดูแลลูกหลานของเราในพื้นที่ต่อไปครับขอบคุณครับ
ในวาระเกษียณอายุราชการนี้ ขอขอบพระคุณท่าน ผู้อำนวยการเพ็ญแก้วดงโย ที่ได้ทุ่มเทแรงกายแรงใจในการทำงานเพื่อองค์กรของเรามาโดยตลอด การทำงานที่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่น ความตั้งใจ และการเสียสละของท่าน ทำให้พวกเราได้เรียนรู้และเติบโตอย่างมาก แม้ว่าวันนี้ท่านจะก้าวสู่ช่วงใหม่ของชีวิต แต่ความทรงจำดีๆ และคุณค่าที่ท่านได้สร้างไว้ จะยังคงอยู่กับพวกเราตลอดไป ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย โปรดจงดลบันดาลให้ท่าน ประสบความสุข สุขภาพพลานามัยแข็งแรง ปราศจากทุกโศกโรคภัยทั้งปวง ขอให้ประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ท่านตั้งไว้ด้วยเทอญ ขอขอบพระคุณค่ะ